Hello มาก็ได้มาก็ได้อ่ะ สวัสดีอรุณสวัสดิ์ทุกคนสำหรับเช้าวันนี้วันที่ 22 พฤศจิกายน พศ 2563 ตั้งใจว่าจะไม่มาปลุกพลังงานกันแบบนี้เนาะ เพราะว่าดีมได้แชร์ action ของเมื่อปีที่แล้ว วันนี้เมื่อปีที่แล้วมาให้ได้ฟังกันเนาะเป็น action ปฏิบัติการเปลี่ยนชีวิต ที่ดีม ทำไว้นะ 7 วันนะในปีที่แล้วเป็นการเปลี่ยนผ่านชีวิต เหมือนเริ่มต้นใหม่กับชีวิตตัวเองเนาะตั้งต้นใหม่ <laughs> ทีนี้ปกติแล้วดีมจะมาปลุก พลังงานกันสดๆตอนเช้าทุกวันใช่ไหม <laughs> ทีนี้ก็มีมนุษย์บางคนทั้งหลายเนาะ <laughs> เขาก็จะคอยไปสะกิดเตือนทุกวันเลย ดีมก็กะเช้าๆเดี๋ยวจะเขียนขอบคุณยาวๆแล้วเขียนอะไรเยอะๆแล้วก็ปล่อยให้ action ของปีที่แล้วเขาทำงานของเขาไปเนาะ <laughs> เป็นpassive income ในเรื่องของพลังงานเนาะ <laughs> เพราะดีมได้ปฏิบัติการไปเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมวันเดียวกันดีมก็เอามันมา หมุนวนต่อเงี้ยแต่บางทีมันก็ไม่สดพอใช่ไหมเพราะมันก็เป็นเรื่องของปีที่แล้วใช่ไหมสิ่งที่พูดมันก็จะเป็นอารมณ์ของปีที่แล้ว อ่ะได้ ไปสะกิดกันแล้วก็ออกมาเนาะ สบายดีเจ้าครูเย่เย่ครูมาแล้ว <laughs> เอามาก็ได้อะปลุกพลังงานกันเหมือนเดิมก็ได้เนาะไอ action ของปีที่แล้วก็คือปีที่แล้วใช่ไหมปีนี้มันก็คือปีนี้ดีเหมือนกันแหละจะได้เปรียบเทียบว่าเอ๊ะมันมีพัฒนาการขึ้นไปยังไง เนาะ อ่ะวันนี้ปลุกพลังงานกันในเช้าวันที่สดชื่นสดใสสุพรรณบุรีอากาศดีนะเป็นปกติ อากาศเย็นพอประมาณท้องฟ้าสดชื่นสดใสเดี๋ยวช่วงสายๆก็คงจะมีแดดเปรี้ยงๆให้ดีมได้ตากผักตากปลาเป็นปกติเหมือนเดิมนะแต่ในบางพื้นที่ ที่ดีมเห็นนะเห็นในสื่อนี่ด้วยแล้วก็ในข่าว ต่างๆว่ามีฝนตกมีพายุมีน้ำท่วมอะไรกันด้วยเนาะก็ ถ้าใครอยู่ในพื้นที่ที่มีพายุน้ำท่วมอะไร ก็ดูแล ตัวเองดูแลบ้านเรือนครอบครัวตัวเองด้วยนะฮะ ก็ระวังนิดนึงนะสำหรับเรื่องของน้ำเนาะ มหาเศรษฐีจ๋าวงมณีว่าขอบคุณวันนี้ที่ฉันได้เจอแต่คนดีๆคนช่วยเหลือเกื้อกูลมีความสุขเบิกบานมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือยิ่งยิ่งขึ้นไปขอบคุณรักนะขอบคุณเช่นกันฮะมหาเศรษฐีจ๋าวงมณี สิ่งนี้คือพลังงานดีเนาะเมื่อ มันหมุนวนในตัวเรา มันส่งผ่านออกมายังผู้อื่น แล้วเดี๋ยวมันก็สะท้อนกลับมาเท่าเทียมกันนั่นเองเนาะ เช้าๆขึ้นมาก็แค่นี้นะชีวิต คือยังไม่ต้องไป พะวงหรือกังวลกับสิ่งที่อยู่นอกตัวมากมาย ให้เริ่มต้นจัดการกับสิ่งที่อยู่ภายในตัวเราก่อน ใกล้ตัวเราที่สุดก็คือ สภาวะอารมณ์ จิตใจของตัวเองเนาะ ก็ ถ้าเรา ไม่สามารถที่จะปิ้งขึ้นมาได้เองภายในกายในขณะที่เรานิ่งอยู่ ก็ให้เราใช้กลวิธีในการปฏิบัติ อย่างเช่น การเขียนขอบคุณเนาะ การเอ่ยคำขอบคุณ การพูดกับ สัตว์เลี้ยง ดอกไม้ใบหญ้า <laughs> การ ร้องเพลง การออกกำลังกาย อะไรอย่างเงี้ย ที่มันเป็นกลวิธีที่มันจะขับเคลื่อนพลังงานให้เกิดแรงสั่นสะเทือน ในระดับพลังงานที่ดีนะ แต่สำหรับดีมอ่ะ มันเป็นอัตโนมัติไปแล้วในบางช่วงเวลานะ ถ้าเราในช่วงเวลาปกติที่เราอ่ะไม่ได้ต้องเร่งรีบอะไรมาก ในช่วงเวลาชิลๆ แผนงานชีวิตมันอยู่แค่ในบริเวณที่เป็นพื้นที่ของเราเองเนี่ย ดีมจะไม่ต้อง ใช้กลวิธีอะไรมาก เพราะ ดีมจะปล่อยให้ชีวิตมันไหลไปตาม ธรรมชาติ ตามเนื้อของงาน คือไม่เร่งรีบเวลา แล้ว คือมันไม่มีการพะวงกับอนาคต แล้วก็ไม่ได้ หวนกลับไปรู้สึก หวั่นวิตกอะไรกับอดีตที่ผ่านมาเนาะ ก็คืองานของดีมมันจะเป็นงานอิสระที่มันสามารถ เกิดดับเกิดดับ คือว่าสำเร็จสำเร็จแล้วเริ่มใหม่สำเร็จไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ โดยที่ ไม่ต้องแบบ อะไรที่ต้องค้างคา เหมือนว่า เราไปสร้างเนื้องานหรือว่าไปสร้างโครงงานอะไรที่มันยิ่งใหญ่แล้วมันกลายเป็นแบบ มันสำเร็จจริง แต่มันจะมีภาระของความ ยืดโยงอะไรให้เรากังวล ไม่รู้สิ่งที่เดมพูดคนอื่นจะเข้าใจไหมแต่มันก็คืองานแหละเนาะ เพราะว่าการปฏิบัติการต่างๆที่มันต้องเชื่อมโยงกับผู้คน ต้องเชื่อมโยงกับ กฎระเบียบอะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะต้องมีกฎเกณฑ์ขึ้นมาใช่ไหม ซึ่งถ้ามันถูกจริตกับ การเลือก ถูกจริตกับความต้องการภายในของคนแต่ละคน เขาก็จะไม่รู้สึกนะว่ากฎเกณฑ์ที่มันมาพร้อมกับเนื้องานนั้น มันจะเป็นปัญหาอุปสรรค หรือมันจะเป็นสิ่งที่มาทำให้รบกวนวิตกกังวลอะไร แต่ถ้าบังเอิญว่า เราไปเลือกงานที่มันไม่ได้ตรงจริต กับเราเท่าไหร่อย่างเงี้ย แล้วในเนื้องานนั้นมันต้องมีกฎเกณฑ์ มีระยะเวลา มีข้อกำหนดต่างๆขึ้นมาเนี่ย มันจะทำให้ ช่วงเวลาของชีวิตช่วงนั้นน่ะ ท่ามกลางความสำเร็จมันจะมีความอึดอัดคับแค้นอยู่ด้วย ซึ่งเมื่อก่อนดิมก็เคยอยู่ในจุดตรงนั้นนะ ในจุดที่เราแบบเราคาดหวังในตัวเอง และเรารู้ สมรรถภาพรู้ ศักยภาพ เรียกว่าศักยภาพเนาะไม่ใช่สมรรถภาพ <laughs> เรารู้ศักยภาพของตัวเอง ว่าเราสามารถที่จะทำการงานเหล่านี้ได้ อย่างดีเลย แต่ในความรู้สึกของเราเราไม่ได้รู้สึกว่า เราผสมผสานกลมกลืนหรือว่าเราหลงไหลในเนื้องานนั้น เท่าไหร่ แต่เรารู้แต่ว่าเราทำมันได้ เราก็ จัดการกับโปรเจกต์งานนั้นขึ้นมาเลย แล้วก็มันโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์เนี่ยยิ่งมันใหญ่มากเท่าไหร่มันก็ต้องเชื่อมโยงกับผู้คนมากเท่านั้น บางทีเราต้องเอา ความหวังชีวิตเวลาไปฝากไว้กับ ผู้คนอื่นๆมากเกินไป ทีนี้ ไอ้ตรงเนื้อของงานน่ะเส้นของงานที่เราทำอยู่มันบังเอิญว่าไม่ได้เป็นงานที่เราหลงไหลมากเราแค่ทำได้ แล้วทำได้ดีพอสมควร กว่าที่โปรเจกต์นั้นมันจะสิ้นสุดลงเราต้องอยู่กับความตึง ความตึงเครียดของชีวิต ความ คือสภาวะอารมณ์ของเรามันจะไม่สุนทรีเบิกบานเท่าไหร่อ่ะมันจะเป็นช่วงๆช่วงๆซึ่งณจุดเนี้ยถ้าใครยังไม่เข้าใจตัวเองมากพอ ยังไม่ได้คุยกับตัวเองอย่างชัดเจนมากพอก็จะอดทนเนาะ ก็จะฝืนอย่างนั้นด้วยสภาวะต่างๆด้วยภาระหน้าที่ต่างๆ ก็เหมือนที่บางคนที่ยังต้องทำงานประจำบางคนที่ยังต้องเป็นมนุษย์เงินเดือนบางคนที่ทำอะไรก็แล้วแต่อาชีพที่ยังต้องแบบใช้คำว่าต้องทำก็จะมีอารมณ์สภาวะแบบนี้ซึ่งภายใต้อารมณ์ที่เป็นสภาวะแบบนี้ มันจะทำให้เรา มันไม่พุ่งอ่ะมันชีวิตมันไม่พุ่งมันไม่ลุ่ง มันไม่ 100% มันไม่โล่งโปร่งเบา แล้วสภาวะคลื่นพลังงานในตัวของเราเนี่ยในจิตวิญญาณของเรามันจะสั่นสะเทือนในจังหวะที่ไม่เสถียร และทีนี้ไอ้ความสำเร็จที่ได้มาน่ะมันสำเร็จอยู่บนความคับแค้น ทีนี้พอ มันสำเร็จมันเหมือนมันสังกะตายชีวิตมันดูน้ำหล่อเลี้ยงมันน้อยมันแห้งแล้ง ก็เหมือนจะแบบ เพราะนั้นมันก็จะเกิดความชีวิตมันอับเฉามันหม่นหมอง เพราะฉะนั้น วันนี้ให้ทุกคนลองสังเกตตัวเองนะดิมไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนเบื่องานตัวเองให้ทุกคนรังเกียจงานในข้างหน้างานของตัวเองคือถ้ามันยังต้องทำอยู่ ก็ทำไปแต่ให้เราหาจุดที่มัน smooth จุดที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามาดูซิไอ้เนื้องานของเราตรงนี้มันมีจุดไหนที่มันจะจุดประกายให้กับตัวเรา หรือจุดประกายให้กับคนอื่นได้มั่งลองพลิกลองถ้าเราเปลี่ยนเส้นของงานเนื้อของงานเราไม่ได้ ให้เราเปลี่ยนวิธีการเล็กๆน้อยๆขึ้นมา วิธีการที่เราจะ action อะไรขึ้นมา ก็เหมือนดีมเดี๋ยวดีม แชร์ให้ ดีมชอบเขียนหนังสือ ดีมชอบเขียนหนังสือปกติเขียนเงียบๆเขียนคนเดียวเขียนไปเขียนสารพัดเขียนเลยนะเขียนคอนเทนต์เขียนเรื่องเล่าเขียนบทกวีเขียนนิยายเขียนอะไรไปเรื่อยเปื่อย บางครั้งเอาไปทำไปนานๆพอดีมไปรับงานรับงานเขียนเนี่ยเขียนบทความรับงานเป็น ghostwriter อะไรมา งานพวกนั้นน่ะมันเป็นงานของคนอื่นอย่าง ghostwriter มันเป็นเนื้องานของคนอื่นเขาแต่ให้ดีมมาเขียนซึ่งเขาก็จะมีกรอบกำหนดมาว่ากี่บทกี่บทให้เขียนเรื่องราวอะไรอะไรอะไรเป็นเรื่องราวชีวิตของพวกเขาหรือว่านิยายของคนอื่นแต่ดีมรับจ้างเขียนเป็น ghostwriter อยู่เบื้องหลังนามปากกาของเขา ตรงนี้มันไม่ใช่ตัวเราใช่ไหมเราเขียนให้คนอื่นมันก็ถึงแม้จะเป็นงานที่เราทำได้ดีเราชอบ แต่มันก็กว่าจะจบ ไปเรื่องเรื่องนึงนี่มันก็ใช้เวลาใช่ไหมบางครั้งเราก็ <laughs> บางทีเราก็ ตึงๆเหมือนกันกับตัวเองนะ ทีนี้ดีมทำยังไงดีมก็มาบนเส้นงานเดียวกันดีมก็ relax โดยการวิธีดีมก็มาเล่นกับงาน โดยการมาเขียนเป็นคอนเทนต์ ขำๆบ้างเขียนเป็นนิยายสั้นๆบ้างหรือบางทีก็ไปเปิดคลาสฟรีสอนนักเรียนไปเลยอะไรเงี้ยคือในเนื้องานเดียวกันเส้นงานเดียวกันแต่ดีมฉีกอารมณ์ไปให้ได้หลายรูปแบบเพื่อมันจะไปกระตุ้นซึ่งกันและกันทำให้ไม่เกิดความเบื่อหน่าย แล้วก็ในเชิงธุรกิจของดีมเหมือนกัน ดีมมีเส้นธุรกิจของดีมอยู่คือธุรกิจของดีมที่เป็นตัวตนแท้ๆของดีมเลยเนี่ย ก็คือเป็นธุรกิจงานเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ธรรมชาตินะที่ไม่ยุ่งกับเรื่องของเคมีเลย ถ้าเป็นพวกเครื่องสำอางอะไรต่างๆนี้จะไม่เคมีเลยจะเน้นธรรมชาติล้วนๆผ่านกระบวนการทางธรรมชาติเท่านั้นนะและดีมก็เอามา แปลงเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนี่คือเส้นงานแท้ๆของดีม แต่เวลาที่ดีมแบบบางทีเราต้องอยู่ในเส้นงานนี้นานๆซึ่งมันก็มีความวิตกกังวลมีความมันต้องมีช่วงเวลาอยู่บ้างอะไรเงี้ยถึงแม้จะเป็นงานที่ดีมรักหรือชอบก็แล้วแต่ ดีมก็จะฉีกไปทำจับงานธุรกิจด้านอื่นด้วยอย่างเช่นเอาผลิตภัณฑ์ในชุมชน มาช่วยชุมชนผลิตภัณฑ์โอท็อป อะไรอย่างเงี้ยก็ไปเชื่อมโยงให้มันเกิดความหลากหลายมันก็เกิดความตื่นเต้นในงาน ขึ้นมาซึ่งเวลาที่เราเซ็งๆกับจุดหนึ่งเราก็ย้ายมาอีกจุดหนึ่งสลับเล่นไปเล่นมา แต่งานในวิถีจริงๆของดีมเลยที่ดีมแบบตื่นมาดีมก็ นึกถึงก่อนหรือว่าดีมให้ความสำคัญมากที่สุดก็งานในภาคเกษตร เกษตร ที่ดีมแบบไม่ได้เป็นเกษตรกรแท้ๆที่ต้องไปใช้แรงในแบบเกษตรแท้ๆหรอกดีมเป็นเกษตรเชื่อมโยงก็คือว่า เป็นเกษตรนักพัฒนาเนาะ ดีมก็จะดูแลกลุ่ม เกษตรกร ของตัวเองดีมก็มีอยู่เป็นกลุ่มเนาะก็คือช่วยให้เขา ใช้วิธีการทางธรรมชาติมีความเข้าใจธรรมชาติมากขึ้นมีการเข้าใจตั้งแต่เรื่องของดิน น้ำอากาศแสงแดดคือแทรกซึมเข้าไปให้ความรู้ในเรื่องของการ รักษาเชื่อมโยงธรรมชาติ นะแล้วขั้นตอนการปลูกต่างๆเนี่ย วิธีการต่างๆมันก็จะอยู่บนพื้นฐานของธรรมชาติอย่างแท้จริง ซึ่งผลผลิตต่างๆเนี่ยมันก็จะมีคุณค่า มากขึ้นซึ่งดิมก็มีกลุ่มเข้มแข็งของดิมอยู่ซึ่งตรงเนี้ย อันนี้คือเนื้องานของความเป็นจิตวิญญาณของดีมเนาะ เห็นปะนี่คือดีมกำลังจะบอกว่าในชีวิตของเราเนี่ยเกิดมาเป็นมนุษย์คนหนึ่งเนี่ย มันโฟกัสได้หลายอย่าง โฟกัสได้หลายอย่างแต่เราต้องถ้าเราเรียนรู้มามากพอเราตระหนักรู้ในตัวเองเราเข้าใจตัวเองมากพอเนี่ย เราจะไม่กังวลกับ ทุกพฤติกรรมหรือทุกบทบาทหน้าที่ของเราเลย คือเราไม่กังวลกับอนาคตไงเราไม่กลัว อดตายไง เราไม่กลัวจนไง เพราะเรารู้สึกรวยอยู่ตลอดเวลาเลยเพราะเรารวยด้วยแรงสั่นสะเทือนรวยด้วยสติปัญญา รวยด้วยสิ่งที่มันรายล้อมเราอยู่ไง มันสังเกตไม่ยากนะสำหรับคนที่มีความวิตกกังวลในเรื่องของ ความ กลัว อดกลัวอดอยากกลัวจนอะไรเงี้ยมันจะมีวิธีการต่างกันกับคนที่เขา มีชีวิตที่สมบูรณ์แล้วอ่ะมัน บางครั้งเนี่ยคนที่ เขามองมาอย่างคนที่ มีชีวิตที่สมบูรณ์แบบจากภายในแล้วเนี่ยเขาจะมองว่าเป็นคนเฉยๆเป็นคนไม่เอาประเทศ เป็นคนไม่เอาโลกไม่เอาอะไรกับใครเพราะว่าเขาเอามาเยอะแล้วไง เขาเอามาจนแบบว่าเขาผ่านอะไรมาเยอะแล้วชีวิตเขามัน เลข2เลข3เลข4เลข5แล้วอะไรเงี้ยชีวิตเขาแบบมันอิ่มมันเต็มไปหมดแล้วไงเขาไม่ต้องไปเต้นในจังหวะที่คนอื่นเขากำลังเต้นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย นี่นะนั่นคือดีมก็กำลังจะปลุกพลังงานในลักษณะแบบนี้เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์นิดนึงนะพูดไปก็บางทีก็นึกจะออกมาก็ออกมานะมนุษย์บางคนสะกิดก็มาไม่มีพล็อตมีอะไรทั้งสิ้นอ่ะ สวัสดีค่ะพี่นกสุวิจักรบ้านพี่ฝนตกหนักเลยเมื่อคืนสมุทรสาครนั่นไงเห็นเด็กเห็นปะน้ำท่วมป่ะคะพี่นก ก็ระวังนิดนึงนะฮะฝนช่วง เนี้ยมันก็จะอันตรายนิดนึงเนาะเรื่องของน้ำเนาะ สวัสดีฮะแม่แอนผ่อนคลายยามเช้าดีมากๆค่ะ <laughs> เนี่ยมหาเศรษฐีฟองน้ำมหาเศรษฐี ผักนะ มหาเศรษฐีแอนฮะ สวัสดีฮะพาราด้า ครูดีมเก่งยอดเยี่ยมมากไอดอลของหนูเลยฟังครูแล้วมีพลัง ไม่ มันคิดอย่างนั้นจริงเหรอมหาเศรษฐีจ๋า <laughs> ครูดีมบอกเลยนะ คนที่ ฟังใครแล้วรู้สึกว่าเขาไปกระตุ้นจนเกิดแรงบันดาลใจกับเราได้นะ ไม่เขาไม่ได้มาให้อะไรเรานะเขาไม่ได้มีพลังมากไปกว่าเราเลยนะ มันหมายความว่า คนคนนั้นน่ะ เขามีพลังเท่าเทียมกับเราเขามีคลื่นพลังงานอยู่ในระดับเท่าเทียมกับเรา มันจึงสั่นสะเทือนกันได้แค่นั้นเอง ไม่ใช่ใครเขาจะมาพิเศษกว่าเราไม่ใช่เพราะเราพิเศษในตัวของเราอยู่แล้วเพียงแต่แรงสั่นสะเทือนที่มากระทบเรารอบตัวเรามันบังเอิญว่ามันข่ายย่านความถี่มันคนละคลื่นกันไง แต่บังเอิญว่ามหาเศรษฐีจากับครูดีมบังเอิญมันมีย่านความถี่ที่ใกล้เคียงกันมันสั่นสะเทือนอยู่บน ไอ้คลื่นความถี่เนี่ยระดับเดียวกันมันเลยจูนกันได้มันก็เลยเหมือนไปกระตุ้นกันเป็นคลื่นที่เสริมกัน ครูดีมก็ต้องขอบคุณมหาเศรษฐีจาด้วยเพราะเวลาที่ครูไม่ออกมาบางทีแบบครูบอกว่าเฮ้ยช่วงนี้มี action ของปีที่แล้วเอาออกมาแชร์ ให้ฟังของเก่าก็ได้แต่ถ้าครูไม่ออกมา ก็เหมือนไม่ได้คุยกับตัวเองเหมือนกันเนาะแค่เขียนอย่างเดียวบางทีมันก็ ไม่มากพอการที่ครูได้ออกมาส่งต่อมาพูดอย่างนี้มันก็คือการคุยกับตัวเองด้วย มันก็ขยับยกจิตวิญญาณของตัวเองให้มันสั่นสะเทือนอยู่ในสภาวะที่มันปลุกเร้าตัวเองด้วยไง เรื่องนี้จริงเพราะว่า เวลาที่เรารู้สึกว่าเวลาเราไปฟังอะไรเรื่องราวอะไรจากใครก็แล้วแต่หรือเราไปอ่านเจอในหนังสือเล่มใด หรือเราไปเห็นประสบการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจตื่นเต้นนะ ให้รู้ไว้ว่ามันไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เราไปพบประสบเจอนั่นหรอก มันเป็นสิ่งที่เรามีอยู่แล้วสมบูรณ์แบบในตัวเราเพียงแต่เราบังเอิญไปเจอสิ่งที่มันปลุกเร้าได้ตรงประเด็น เท่านั้นเอง คนเราสมบูรณ์แบบเสมอ สมบูรณ์แบบมาตั้งแต่ที่เรา ได้มา <laughs> เกิดเป็นมนุษย์แล้ว ถ้าเราไม่มีความพิเศษพอเรามาเป็นมนุษย์ไม่ได้นะ มันยากนะ การที่เราจะมา รับภารกิจเป็นมนุษย์ได้ ครั้งหนึ่งเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกนะ เราต้องมี อะไรมามากพอนะ จิตวิญญาณของเราต้องอยู่ในระดับที่มันมีพลังงานมากพอ แล้วมันต้องสมบูรณ์แบบจริงๆ เพราะเรามาจริงๆแล้วอะถ้าพูดลึกไปในระดับลึกเดี๋ยวก็จะว่าครูดีมไปอย่างเงี้ยครูดีมเริ่มลงลึกแล้วมันจะเดี๋ยวเราไปเขียนในหนังสือดีกว่า <laughs> เวลาจะพูดอะไรที่มันลึกลงไปนะบางทีก็ต้องระมัดระวังก็คือแบบพยายามคลีนคำให้ออกมาเป็นธรรมดาธรรมดาเป็นคำที่มนุษย์เขาคุยกันเนาะ <laughs> บางทีไปใช้คำอะไรก็เดี๋ยวก็จะว่าเพี้ยน <laughs> ก็เพี้ยนจริงเหรอ อ๋อเนาะไม่อยากวุ่นวายกับใครอยากอยู่เงียบๆใช้ชีวิตเรียบง่ายแบบมาฟังครูทุกๆวัน ครูอยู่หายไปมีอะไรหรือเปล่าก็คิดไม่ได้หายฮะคือ มันมีช่วง7วันเปลี่ยนชีวิตที่ครูทำไว้ตั้งแต่ ครูแค่อยากจะให้ เพื่อนๆได้ไปดูย้อนกลับไปดูตอนที่ครูเริ่มต้นตัดสินใจเริ่มต้นเปลี่ยนผ่านชีวิตก้าวข้ามความเป็นตัวเองออกมา ในตอนที่ดีมเริ่มไลฟ์ด้วยเสียงครั้งแรกๆดีมได้ตัดสินใจปฏิบัติการ7วันจะให้ไปดู ผลงานในช่วงนั้นว่ามันน่าขำแค่ไหนมันเป็นยังไงบ้างแค่นั้นเองฮะ ก็เลยคั่นเวลาเพราะมันขึ้นมามันเฟซมันเตือนขึ้นมาไงมันเป็นความทรงจำของปีที่แล้วขึ้นมาพอดีครูก็แชร์เอาเป็นว่า จะฟังอันนั้นย้อนด้วย แล้วก็ฟังสดด้วยก็ได้ก็โอเค <laughs> ครูเป็นผู้ถ่ายทอดที่ยอดเยี่ยม การถ่ายทอดที่ยอดเยี่ยมที่สุดก็คือการถ่ายทอดสิ่งที่มันรู้สึกได้จริงๆไง คือเราไม่ต้องเตรียมเราไม่ต้องพยายามเราไม่ต้องแบบ คือเวลาเราถึงจุดหนึ่งของความเข้าใจ เราต้องเข้าใจนะเราไม่ใช่แค่รู้นะ คือตอนแรกๆเราเรียนรู้ก่อนรู้จากภายนอกแล้วก็ย้อนกลับเข้าไปรู้ในตัวเองรู้ให้จริง รู้ให้จริงในสิ่งที่เรากำลังถ่ายทอดรู้จริงมันก็ยังไม่พอด้วย รู้จริงเนี่ยมันก็คือแค่ข้อมูลมันยังไม่พอ เราต้องรู้ให้แจ้ง เมื่อรู้แจ้งปุ๊บเนี่ยเวลาที่เราหลั่งไหล พลังงานออกไปเนี่ย มันจะ มันจะธรรมชาติมันจะเป็น คือคนที่ฟังอยู่เขาก็สัมผัสได้ว่าเฮ้ยไอ้สิ่งที่มันไหลออกมาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันไม่ได้เฟกมันเป็นเรื่องจริง ซึ่งเวลาครูดิมถ่ายทอดอะไรออกไปอ่ะบางครั้งมันไม่ใช่ดีงามที่สุด หรือบางทีระดับสติปัญญาอะไรมันก็อาจจะไม่ได้ไปเทียบเท่าผู้รู้คนอื่นๆเขา แต่ครูดิมแค่ส่งพลังงานจากณจุดปัจจุบันของครูดิมว่าเฮ้ยวันนี้มันรู้สึกแบบเนี้ย มันมีความเข้าใจแบบเนี้ยมันมีความตระหนักประมาณเนี้ย ซึ่งเวลา ครูดิมเรียนรู้ต่อไปเวลาครูดิมย้อนมาณจุดที่เป็นอยู่เนี่ยเหมือนที่ครูดิมย้อนไปดูเมื่อปีที่แล้วใน action ก็ไปเห็นจุดรั่วไหลจุดบกพร่องของตัวเองเยอะแยะนั่นคือจุดที่เรายังไม่รู้เพราะเรายังไม่รู้ว่าเรา ไม่รู้อะไรอีก แต่เราถ่ายทอดไปณจุดที่เรารู้แล้วในปัจจุบันของเราซึ่งมันยังมีคนอีกหลายคนที่เขายังไม่รู้หรือว่าเขายังต้องการพลังงานตรงนี้อยู่มันก็จะไปเป็นประโยชน์กับเขาได้เพราะฉะนั้นทุกคนถ่ายทอดได้ดีหมดแหละ ถ้ามันเป็นเรื่องที่มันสั่นสะเทือนจริงแท้ภายในตัวของเราเอง ทุกคนเท่าเทียมคิดแค่นี้อย่าคิดว่าฉันจะต้องไปเอาจากที่อื่นฉันจะต้องอย่างนี้อย่างโน้น คือมันไม่มีความพร้อมในความเป็นมนุษย์มันมนุษย์เราเกิดมาเราต้องเรียนวิชาเหมือนกันวิชามนุษย์เนี่ยมันจะมีอะไรให้เราเล่นอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นถ้าถึงจุดหนึ่งถ้าเราแน่ใจตัวเองพอสมควรก็อย่าเสียเวลาเลยเล่นทุกท่า เล่นไปทุกความรู้สึกเล่นไปทุกเสียงที่ได้ยินกระซิบมาจากข้างในของเราอ่ะ เล่นไปเดี๋ยวเราถึงจะรู้เราไม่ได้ไปรอว่าเราจะเลือกเล่นในท่าที่ดีที่สุด บางทีมันอาจจะไม่ได้เล่นสักท่าหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเล่นไปเลย ล้มมั่งลุกมั่งก็ มันคือตัวเราใช่ไหม ก็บอกแล้วมันสำเร็จตั้งแต่เราเริ่มต้นอะไรก็แล้วแต่เนาะ <laughs> อ่ะโอเคแค่นี้เดี๋ยวมันจะยาวไปนะก็วันนี้ปลุกพลังงานกันด้วยตรงนี้นะด้วยแรงสั่นสะเทือน ที่เป็นความจริงแท้ของตัวเองนะก็ไม่ต้องกังวลกับเรื่องราวที่ผ่านมาแล้ว ไม่ต้องกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงวันนี้เรา สมบูรณ์พร้อม เรามั่งคั่งร่ำรวยที่สุดแล้ว อย่า กระตือรือร้น กับอนาคตมากเกินไป เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันอาจจะกลายเป็นภาระระยะยาวที่ทำให้จิตวิญญาณของเราต้องไปติดกับอะไรบางอย่างก็ได้ อย่าหลงประเด็นเพราะฉะนั้น เต้นไปสนุกสนานไปบันเทิงไปในปัจจุบันในแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันไปตรวจสอบตัวเองทุกวันว่าพลังงานที่เรากำลังปฏิบัติอยู่ใน ชีวิถีชีวิตในอาชีพมหัศจรรย์ในลีลาชีวิตของเราเนี่ย เราเต้นไปในจังหวะที่มันเป็นจังหวะของตัวเราเองหรือเปล่า นะอย่าเต้นตามจังหวะของคนอื่นหรืออย่าคิด ภาวะผวัง นะให้พลังงานที่มันหมุนวนอยู่ในตัวเราในระดับที่เป็นเรานั่นแหละ เต้นจังหวะนั้นและทำมันให้ดีที่สุดไม่ต้องกังวลว่ามันจะดีที่สุดสำหรับคนอื่นไหมแต่ให้ดีที่สุดสำหรับตัวเราเองในทุกๆวันทำมันทันทีในทุกๆเรื่องราวนะฮะอ่ะวันนี้ดิมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเจอกันในวันนี้ขอให้ทุกคน ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ตั้งเป้าหมายไว้ในวันนี้ทุกคนนะฮะแล้วถ้าทุกคนได้มีความกระจ่างตระหนักรู้ภายในตนก็ให้พยายามถ่ายทอดสิ่งที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยส่งต่อไปยังผู้อื่นต่อๆไปด้วยเพราะอันนั้นมันคือการเสริมพลังงานการขยับจิตวิญญาณของเราให้ยกระดับขึ้นไปขึ้นไปในทุกๆช่วงเวลานาทีเลยนะเป็นผลลัพธ์สูงสุดของความเป็นมนุษย์ จริงแท้ของเราเลยนะฮะอ่ะวันนี้ดิมไปก่อนอรุณสวัสดิ์ทุกคนนะครับ